ผู้มีบุญทุกคน
สามัคคีมีรสสดสวย ย่อมอำนวยสรรพกิจสำเร็จผล สามัคคีมีอยู่ในหมู่คน จะบันดลความสุขสนุกสบาย เป็นที่น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนา กับครอบครัวชัยศรีวิบูลย์ชัยศรีโชค นั่นก็คือเป็นครอบครัวตัวอย่าง มีความผูกพันตั้งแต่สมัย ท่านพระครูประสิทธิ์วิสุทธิคุณ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยาราม จนกระทั่งต่อมาท่านก็เจริญรุ่งเรืองโดยตลอด หลวงพ่อพระครูประสิทธิ์ เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คุ้นเคยกับครอบครัวนี้ คุ้นเคยกับ ไม่ว่าจะเป็น บิดาก็ดี แล้วก็ พี่น้องทุกคน ตั้งแต่สมัยก่อนนู้น เจอใครใดต้องคุยกันยาว มีความรู้สึกเป็นสุข แช่มชื่น ปัจจุบันนี้ ท่านพระครูประสิทธิ์วิสุทธิคุณท่านถึงแก่มรณภาพ ทำให้ ครอบครัวมีความผูกพัน เลยมาถึงพระเณรของวัดไตรมิตรวิทยาราม เลยมาถึงท่านเจ้าคุณพระธรรมคุณาภรณ์ ท่านได้มีโอกาสสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็น อาหารการเป็นอยู่ เช่นนม หรืออาหารต่างๆ ถวายท่านเจ้าคุณพระธรรมคุณาภรณ์ ต้องขออนุโมทนา คุณสุรางรัตน์วณิช คุณสุรางรัตน์ชัยศรีวิบูลย์และชัยศรีโชค ครอบครัวชัยศรีโชคทุกคน ครอบครัวชัยศรีวิบูลย์ทุกคน ขอให้ธุรกิจ เกี่ยวกับเรื่องของ การทำบัญชีประสบความสำเร็จ ขอให้ธุรกิจ การดูแล ไม่ว่าจะเป็นนอกท่องเที่ยวที่เขาค้อประสบความสำเร็จในชีวิต พุทโธเงินมาธัมโมเงินมีสังโฆเงินเหลือพุทโธเงินมาธัมโมเงินมีสังโฆเงินเหลือพุทโธเงินมาธัมโมเงินมีสังโฆเงินเหลือ